สวัสดีครับคำว่าถาด ภาษาอังกฤษมีหลายคำ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นถาดขนาดไหนนะครับ ใช้เพื่ออะไร แต่ในเครื่องแฟกซ์และเครื่องพิมพ์นั้น ถาดสำหรับวางกระดาษเรียกว่า paper tray ครับ paper กระดาษ P A P E R และ tray T R A Y ถาดครับ tray เช่น The paper tray is empty ความหมายก็คือกระดาษในถาดหมด เพราะว่าหมดก็คือ empty. The paper tray is empty. อีกตัวอย่างหนึ่งครับ Put more paper in the tray. Put more paper in the tray. ความหมายก็คือใส่กระดาษเพิ่มในถาด จากตัวอย่างนี้จะเห็นว่าคุณสามารถใช้ tray คำเดียวกันก็ได้นะครับ ไม่ต้องพูดว่า paper tray เราเข้าใจอย่างดีว่า tray ในประโยคนี้หมายถึง paper tray เช่น You haven't placed the paper on the tray correctly. คุณวางกระดาษบนถาดไม่ถูก You haven't placed the paper on the tray correctly.